เอาเลยครับขอสวัสดีทุกคนเลยนะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Minecraft นะครับผม Diversity part ที่ 2 กันแล้วนะ part 2โอเค
โอเค
วันนี้เราอยู่กับ
ไผ่ Channel นะฮะ
โอเค วันนี้เราจะมาเล่นอะไรกันไผ่
เราจะมา พา
parkour ดีไหม
กลัว พากลัวยูซี่
parkour ดีกว่า มันต้องกดปุ่มเว้ย กูแลก
มันจะหายไปไหมเนี่ย
หายต้องรีบ
นี่ไงนี่ซ้อมก่อนเลยเนี่ย
เอ้ยเกือบไปแล้วไป เราต้องยืนสองคน มาแล้วโอ้ย
อะไรอะ
มาแล้วเดี๋ยวนะอันนั้นคือออกใช่ไหมเราต้องเก็บไอ้นี่ว่าไผ่เก็บเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
หายเปลี่ยนเรื่อยๆอ๋อแต่ว่าต้องชนะให้ได้ทุกด่านวะ
อย่าเพิ่ง อะไรจริงไหมเนี่ย
ใช่ป่ะพอเปลี่ยนแล้วมันก็จะเปลี่ยนด่าน
Cannon Ball Run มาลองเปลี่ยนหน่อยลองเปลี่ยนจะอ่านให้ Liberty or Death ป่ะ เอาแบบเป็นด่านแรกได้ไหมเมื่อกี้มันมึงกดวนกลับไปด่านแรกดิ
ที่สีอะไรวะ
ตรงเนี้ยมันอยู่ตรงเนี้ยกูจำได้มันอยู่ตรงเนี้ย อ่ะอีกอ่ะอันนี้คือออกใช่ป่ะอันนี้คือออกอีกอันนึงอันนี้ด่านแรกเว้ยไป
นี่
ด่านชื่อว่าหาอะไรวะ
Hop
ฮอป
on the wrong track
แปลไม่ออกอ่านออกแต่แปลไม่ได้ไปเฮ้ย
เอ้า
มาแล้ว
กู ไอ้เหี้ย
เฮ้ย เราไปไหนอ่ะกูต้องไปไหนเนี่ย
มันมีทางตกอยู่เมื่อกี้กูตกไปนั่นนั่นนั่นใช่ป่ะ
น่าจะใช่นะ
แล้วก็ขึ้นป๊อกเฉย
ติดอะไรวะ อย่าเพิ่ง
มันไปฝั่งนี้
เอามันติดหัวโอเค เอาหมดละโอ้ยยากว่ะ อ่ะปิดก่อนมันต้องปิดก่อนเว้ย
ไอ้เหี้ย
ไพ่กูมาแล้วไพ่กูมาแล้วปิด
ไอ้ ทำไมไม่โดดวะ
เฮ้ย มันต้องดูด ไม่เอาไม่
ต้องดูดเหรอ
มันต้องดูด ต้องดูดเร็วๆ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ก็ไม่โดน
มันต้องกดโดดด้านล่าง มา วู้เฮ้ย
ฮึบ ก็มึงไว้กูกดตัวล่างเนี่ย
ไม่ใช่กดตรงข้างหน้ามึงอะ มึงไปเอาออกทำไม โอเค มาตรงนี้แล้วกันน่าจะดูง่ายกว่า
เฮ้ย แรกกัน
เอามึงเอา ไม่ใช่
แน่แน่
เฮ้ย ไอ้ไผ่
กูกลัวอะไรพี่อึ๊บ
มึงด่านมันยังอีกไกลมึงเร็วๆเลย
โอเคได้ละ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 
ต้องรีบมึงไปตรงนู้นกันไปตรงนู้นกันแล้วโดดมาไอ้ไผ่ ไอ้เหี้ยจะผ่านไหมเนี่ยคิดว่า เดี๋ยวกูลงไปก่อนแล้วกัน อ่ะ จะได้มาง่ายๆ
เออนี่แหละได้แล้ว
ปึ๊บ เออแล้วเราต้องไปข้างบนปะวะไปครับไปไหนวะ
กูร่วงนะ ไม่ใช่กูร่วงนะ
เออ ไปโอเค อย่าล่วงนะเว้ยคนนี้
ระดับไหนแล้วกูเล่น Minecraft มา4 วัน
เออ นี่เว้ยเออชิบหายแล้ว
ถ้ากูร่วงนี่คือเริ่มใหม่ไหม
เออ ไม่เริ่ม เออ
กู
สบายไผ่สบายกูสบาย
สบายดีเด้
เราไปฝั่งไหนต่อมาเนี่ย
สบายดีเด้
เออ ไอ้ซ่าเด้อจริงปะเนี่ย
ไปยังไงอะกูยังไม่เห็นทางจะไปเลยเนี่ยต้องลงอยู่แล้ว
อ๋อ ไม่ใช่มันต้องขึ้น มาทางนั้นแหละมันทางนั้นแหละเว้ยมันต้องเปิดแท็บดอไปเรื่อยๆอ่ะอ๋อนี่มันเปิดตรงนี้แหละเอ้ามันโดดไปได้ปะวะ
เดี๋ยวพอเปิดแล้วมันจะไปไหน
มันโดดไป
กูลองโดดไปนะ
มึงโดดไปตรงบันไดตรงนี้ได้ปะ
อ๋อ
เฮ้ยนะกูลอง
ไม่มีทาง ไหนละ
เออนี่ไงโดดไปตรงบันไดก่อนแล้วก็มาตรงนี้ เออ ไปมึงเอาขึ้นมาใหม่ เออมันต้องลงล่างเฮ้ยมาแล้วเอาเชี่ยทางไหนวะ เอากูมาผิดฝั่งชิบหายกูมาผิดฝั่ง ไอ้ไผ่มึงอย่าพึ่งมา
ไอ้เหี้ยเอ้ย
มึงอย่าพึ่งมามันต้องเอาแถบดอออกก่อนเว้ย
กูรีบ
มึงรีบอีกแล้ว กูเจอ assassin ด้วย เฮ้ย มันคนจะล่วงช่วยได้ไหมเนี่ยไม่ได้ กูเอาแถบดอก
ไอ้
ไอ้ไผ่มันเหลืออีก กี่แมปไม่รู้เร็วๆโดดมาตรงบันไดก่อนนะบันไดตรงเนี้ย
ปึ๊บตรงนี้ปั๊บแล้วก็ มันไม่ถึงปั๊บ
มันถึงมึงมาตรงอันนี้ดิอันเนี้ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ไม่เห็นกูลงล่างแป๊บนึง
เอาเนี่ยตรงเนี้ยโดดมาตรงนี้ก่อน
ตรงไหนอะ
เนี่ยตรงเนี้ยแล้วก็ขึ้นมาปึ๊บอ่ะ
กูโดดไปตรงนู้นใช่ไหม
เออตรงเล็กๆก่อน
อ๋อ
เฮ้ยเออ
กูก็งงอยู่ตั้งนาน
ขึ้นมาคนจะล่วงระวัง
เซซิน
ไปไหนวะเปิดก่อนเดี๋ยวล่วงเปิดก่อนอ๋อกูรู้แล้ว
แล้วขึ้น
อ๋อเดี๋ยวมึงอย่ากดข้างล่างนะ
ไม่ โอ้โห
ปึ๊บปึ๊บเป็นไง
นี่มันสเต็ป parkour แนวนาน
เออ เปิดก่อน เอออะไรวะ เออไอ้สัส เกือบไปแล้วไอ้เฮ้ย เออ แล้วก็ เอาฝั่งนี้ จะลงมาเนี่ย ปึ๊บเฮ้ยสบาย
ชิบหายละ
ไป มึงดีๆนะ เฮ้ยตรงนี้มันต้องกระโดดด้วยนะ
โอเค
โอ้
หายแล้วกู ฮึบ
เฮ้ย ทางนี้
อี
เปิด ฮึบ เออ
ฮึบ
เฮ้ย เออ อะไรกูใช่ปะวะ ไอ้เหี้ยอันตรายอ้าวแล้วทางไหนนะอ๋อนี่ไงเฮ้ย เฮ้ยโอ้
เฮียมันจะได้ล่ะ
โอ้ ไอ้ไผ่มึงยืนแบบตรงระหว่างบล็อกแรกกับบล็อกนั่นนะเว้ย อย่ายืนตรงกลางอย่ายืนตรงกลาง
โอเค
เออ
อ่ะอย่างเงี้ย
เออ เฮ้ยเหี้ยเกือบไปแล้วโอเค ตรงนี้โอ้ โอ้ เออ เออ ไอ้เหี้ยน่ากลัวแล้วเริ่มสูงเริ่ม กูกลัวไผ่กูกลัว เอาแล้วเนี่ยมึง
เฮียมันติดหัวว่ะ
เออ ได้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 
ฮึบ
เฮ้ยเกือบ เฮ้ยเรามาถึงนี่แล้ว
จะถึงแล้วว่ะกูว่า
เอาไอ้สัตว์
เข้าได้ไหมเนี่ย
เขาได้
โอ้
เออ
ย
ไปกันต่อเลย เออเออ เออได้สบายโอเคมาหวัดยังมะอันแล้วอันแล้วเออ ถึงแล้วพายถึงแล้วไปไหน
ถึงไหนแล้ว
มาตรงนี้แล้วมาตรงนี้แล้ว
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
โอ้ยมาขโมยไปตรงไปข้างบน นี่นี่นี่มานี่
สวยงาม
เรียบร้อยสวยงามไปอันต่อไปเลย ปึ๊บ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เอ้ยชิบหายแล้วข้าม
วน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  วนวนอย่าข้ามอย่าข้าม กูกลัวไปกูกลัว ปึ๊บ สีเหลืองมา Deep in the water
<laughs>
ยังไม่ทันเริ่มเลย ไอ้เอ้ย เฮ้ย
อ่ะ
โอเคโอเคอันนี้มัน สมบัติโอเคอันนี้กลับอันนี้กลับอันนี้กลับเหมือนว่าเราต้องไป
อะไรอ่ะ
จุดที่มันสูงที่สุดว่ะอ๋อนั่นไงนั่นไงเห็นนะกูเห็นประตูละ
อ๋อ
กู จะขึ้นตรงไหนวะ
มันไปทางไหนอ่ะ
ตรงนั้นมันมีประตูอยู่ไว้เดี๋ยวกูไปดูกันว่ามันเข้าได้เปล่า ไม่เห็นจะได้เลยยังไงดีวะเฮ้ยตรงนั้นมีกระดูกมันเชื่อมต่อไปถึงไอ้นี่อยู่เว้ยต้องลองต้องลองเออมา ได้อยู่นะน่าจะได้เพราะว่าประตูมันปิดไง
ได้ไหม
กระดูกอะไรวะเนี่ยกระดูกมังกร
ได้อยู่
เอ อมาแล้วมาแล้วกูมาแล้วต้องขึ้นไปข้างบนอีกกูต้องวน ต้องวนต้องวนน่าจะง่ายน่าจะง่ายไผ่น่าจะง่าย เออเออ
กูตก
ไป โอ้ยแม่งตกแล้วเริ่มใหม่เลยนี่ว่า ไม่มีจุด save ชิบหายแล้วแสดงว่ามันต้องเล่นกับเวลาแล้วแหละ
ใช่
เออได้อยู่ได้อยู่ เออดูดีๆอันนี้ดูดีๆ
เฮ้ยชึบ
เออมา ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้กู
เกือบแล้วกูเกือบแล้วกู
ตอนแรกกูยืนตรงเนี้ยตอนแรกกูยืนตรงรั้ว
เฮ้ยชึบ
เออ เฮ้ย
มันต้องดูเหมือนกันนี่ว่า
ฮู้ ฮู้
เฮ้ยชึบ
นี่คืออะไรเฮ้ยเหมือน checkpoint ปะวะ
อะไรวะเนี่ย
ไอ้กูว่ามันน่าจะคือ checkpoint
กูออกไปตรงประตูไป
เออเพราะว่ามันนี่ไง checkpoint เจอแล้ว
เอ้ยแจม
โอเคคอนชัวโอเคไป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 ปุ๊บกูมึนกูมึน
เอาละน่าจะยากแล้วแหละ
สบายไผ่สบาย เออโดดไปเลยเออ
ไปมึงสดจังวะ
เออธรรมดาที่ไหนละกูล่ะกูพร้อมมานานแล้วเออ เอาใหม่เอาใหม่ ไปไปเดินค่อยๆก็ได้วะ
ไอ้นี่มันเหมือน
ไปไปกูไป ไม่ล่วงไม่ล่วงอันนี้ไม่ล่วง เออ เออ เออเออไปไปไปเร็ว ตรงนี้แม่งต้องมาตรงนี้อ่ะ ต้องขึ้นไปต้องขึ้นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งต้องขึ้นตรงนี้เปล่า save ไปก่อน save ไปก่อน ตรงนี้ต้องขึ้น อุ้ย อันนี้ก็ต้องขึ้น
เดี๋ยว
เฮ้ยถึงแล้วดีๆนะ
อืม ทำไมมันง่ายจังวะ
ไปเลย เสร็จแล้ว
มันง่ายเกินไปวะ
สีน้ำตาลมา Thing in your step ว่ะ
<laughs>
ไอ้เอ
ไอ้กูตก
๋ย ไอ้เอ๋ยมันยังไม่เข้าแบบกูจะตายหา
โอ้ย
มันมายังโอเคไปไป กูต้องไปฝั่งไหนวะเนี่ย อันนี้ขึ้นไม่ได้เว้ย นู้นปะวะ
ว่าต้องเป็นทางหญ้านี่เว้ย
เออว่ะ
เชื่อกูสิ
น่าจะใช่นะ ไป
แล้วถูกด้วย
ตามย่าไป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 
หา
เฉย
ทางขึ้นอันแรกอะ
นั่นไงประตูอยู่นั่นไง โอ้ยนี่ไงกูเจอแล้วกูเจอแล้วไพ่กูเจอแล้วนี่ไง
เฮ้ย
สีเข้มๆอย่างนี้นี่ใช่เลย ปึ๊บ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 ต้องเกมไวต้องเกมไว เออเออเออ เออเออ
โอ้ยเอ้ยเหี้ยเกือบเกือบเกือบ
เฮ้ย โอเค มาสบายด่านนี้ง่ายด่านนี้ง่าย เชื่อว่างั้น ไปไปอ๋อกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว กูเห็นทางแล้ว
ไป
อุ้ย โอเค โอเค ได้ได้ได้
เฮ้ย
ง่ายสบายสบายไพ่สบายเฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ กูจะลงไปดีไหมเนี่ย
นู่น
มันอย่างนี้ดีว่ะ
กีบนู้นเนี่ยกีบหายแล้วกู
อ๋อนู่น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 ไผ่นู่นนู่นนู่น
ชิบหาย
นี่ไผ่ไปไปดีๆนะดีนะ
ตกไปนี่โหไกลด้วยนะ
โอเคสบายสบาย เอาเฮียเอ้ยฝั่งนู้นนี่มา แล้วไผ่
ฝั่งไหนฝั่งไหน
ยังไง นั่นไงเอ้ยเดี๋ยวนะไอ้เฮียไม่มีหลายทาง
นี่ป่ะ เราขึ้นนี่ป่ะ
ไม่น่าจะใช่ปะก็มาทางเดียวกันเนี่ยว่ะไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นไผ่ไปข้างหลัง
จะไปยากอะไรวะ
มันยากที่ไหนล่ะ แมปพักกูว่า
จะถึงแล้วว่ะ
อีกนิดเดียวเว้ย
จะถึงฝั่งฝันของเราแล้ว
เฮ้ยสบาย ไปดาวต่อไปเร็วๆอุ้ยสีดำว่ะ Cannonball Run ว่ะเดี๋ยวหาประตูก่อนหาประตูโอ้ยฝั่งนู้นว่ะต้องลงก่อนน้ำไม่น่าจะได้นะกูว่า อุ้ยจะตายกูจะตาย
มึงลงไปทางไหนวะเนี่ย
อุ้ยลงมาเรื่อยๆแล้วก็เจอ
เอ้ย
ตายหรอก
โอเค
โอเคมาเราต้องตามไอ้นี่ไปเว้ยปึ๊บ เออฟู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 เฮ้ยถึงแล้วไผ่
กูตกน้ำจ้า เดี๋ยวกูตกน้ำอยู่เลย
กูถึงแล้ว กูรีบมันต้องมันเว้ยทีเดียวถึงเลย
ฮึบฮึบ
เออ
ฮึบ
เออเออเออเรียบร้อยเลย
ฮึบไอ้เหี้ยเอ้ ย
เรียบร้อยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เออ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 
ไอ้เหี้ยตรงนู้นนี่
เฮ้ย กูไปหา checkpoint ก่อนอาจจะมีก็ได้
เดี๋ยวก่อนทางนู้นใช่ไหม
เออใช่ใช่ ไอ้เฮ้ยไอ้ไผ่เอ้ย
ฮึบ
เออมาขึ้นมาทางนี้เลยมาน่าจะเป็นทางนี้แหละเออน่าจะเป็นฝั่งนี้นะกูว่า
เฮ้ย ยังไงต่อสิ
ไม่ใช่ป่ะผิดทาง
นู่นต้องขึ้นบันไดนู้นหรือเปล่ากูว่า
<laughs> กูผิดทางแต่บันไดนู้นมันขึ้นได้เหรอ
เออ
ไอ้มันขึ้นไม่ได้เว้ยไผ่ขึ้นจากตรงไหนฝั่งนั้นแหละกูว่าฝั่งนั้นแหละแต่ว่า มันต้องหาทางโดดมาเปล่ามันต้องโดดมาตรงบันไดอีกฝั่งนี้ป่ะเอ้ยนี่ไงกูเจอทางแล้ว ใช่ป่ะวะมัน
ใช่เหรอ
ไม่แน่ว่ะ
ไงมีข้างบนข้างบนเนี่ย
มันขึ้นได้เหรอ
มองขึ้นมาข้างบนอยู่
มันขึ้นได้เหรอ
ไม่รู้ว่ามันมีทางอยู่
มันเป็นธงอ่ะแต่ปัญหาคือมันจะขึ้นไงวะ
งามไส้
มันจะขึ้นจากตรงธงยังไงไม่ได้วะหรือมันต้องกระโดดไปจริงๆโอ้ย
เออวะ ไอ้เชี่ยตัวนั้นก็ได้นี่หว่า
ไผ่กูเปิด checkpoint แล้วไผ่กูเปิด checkpoint แล้วมึงเห็น checkpoint ปะ
อยู่ข้างบนหัวมึง
แล้วมึง โดดมาได้ยังไงวะไปอันต่อไปเลยดีกว่า
ไอ้เหี้ย
ไอ้ไผ่
ไอ้ปัด มึงเข้านั่นเลยนะ อ้าว
ไอ้คนชั่ว
ทำไมมันกระตรงเนี้ย
ดูกูดูกูดูกู
มันไม่ได้เว้ย
มันต้องขึ้นไปอีกเปล่า อะไรมึงงั้นเข้าไปเลยนะ
ต้องลงมา
อุ้ยไปครับเลยเออ เรียบร้อยเอาต่อไปเลย
easy ว่ะ
easy ว่ะเฮียกูบอกแล้วมันง่าย เออ ไป เทพีเสรีภาพ
ไอ้เหี้ย creeper ตุ้ม
ตูมไหนตูมตูมไหน
กูพูดเล่นกูพูดเล่น
ไอ้สัตว์เอ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ไปไผ่ไป เออ เออ สบายไผ่สบายง่าย easy easy เฮ้ยไผ่กูเห็นไผ่มึงเห็นตรงนี้เอ้ยอย่าเพิ่งโดดเนี่ยมึงเห็นตรงนี้มันควรมี
เห็นอะไร
มึงลงมาตรงนี้ก่อนลงมาตรงนี้ก่อน เออลงมาลงมา
อ่ะ
เออนี่ไงมีทางอยู่เนี่ยเห็นไหม
อ๋อ
เออ
จะไปยังไงอ่ะ
เข้าไปได้เข้าไปได้
เฮ้ยไม่ได้เว้ย
ได้ดิ อย่าบอกนะว่า เอ้ยไผ่กูได้แล้ว
กูยังเด้งอยู่เลย
<laughs> มึงเอาอันใกล้ๆดิ มึงต้องอยู่ใกล้ๆเปล่า มึงอยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆไว้ <laughs> ข้างบนแม่งมี ชึบชึบชึบ
มาซีป่ะ
มาตรงนี้มาตรงนี้
ไง
มึงเห็นสลามปะ มึงเหยียบตรงสลามแล้วก็เข้าไปในช่องเลยเหยียบได้ เออ
ไอสัตว์เอ้ย
เอ้ยได้ด้วยวะ วู้ วู้วู้ โอเคโอเค โอเค
โอ้ย
โอเคมาถึงแล้ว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 ไป มา ไปไหนต่อ ตอนนี้ล่ะ ไปกูจะเจอทางแล้วกูเจอทางแล้ว
ใช่ป่ะ
กูเห็นบันไดกูเห็นบันไดน่าจะใช่แล้วทางนี้ มาแล้วมาแล้วกูมาแล้ว เออ สบายสบายง่ายๆ easy อ่ะ easy โอเคโอเคง่ายๆง่ายๆสวย
โอ้ย สวย สวย
เออเออ เออ เออเออเออ
แล้วเป็นไงต่อ
มันจะมีทางอยู่แน่เลยกูต้องหา อ๋อนี่ไงอาจจะเจอละ ฝั่งนี้ปะอ้าวไม่ใช่ละนี่ไงไพ่กูเจอแล้วไพ่ มาฝั่งนี้ฝั่งนี้ นี่ไงไต่ขึ้นอย่างนี้น่าจะใช่มั้ง ไต่ขึ้นมาเลยไต่ขึ้นมาเลย สบาย เออได้ได้ได้
ไอ้เหี้ย
ไอ้ไพ่ไปเกิดไหนไปเกิดไหน จะบอกนะว่า
เกิดนี่เกิดล่างเกิดล่างนี่
ล่างสุดเหรอ
ไม่ใช่ล่างสุดนะล่างล่างเขียวๆอ่ะ เออ
มาจะได้ไม่เสียเวลานี่ ปึ๊บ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 เอาเฮ้ยเอ้ยทางไหนวะทางไหนวะเนี่ย นี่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  นี่ไง หลัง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  ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้ถึงแล้ววะ
ใกล้ตายแล้วเนี่ยกูเนี่ย ไปไปได้ได้ได้ไปเลย
อัดบอก
เรียบร้อยไป อันต่อไป อุ้ย
ไอ้
ใช่ ขึ้นมา
กูตกน้ำ ตก
ที่กูเล่นมิลเลอร์เอทอยู่ปะเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูบินกูบิน
ไปมึงบินไหนมึงบินไหน ออกมาบินได้เว้ย
ไอ้นี่เว้ยไอ้
ต้องลมช่องลมต้องระบายลม
แล้วทางเดิมมันอยู่ไหนวะเนี่ยอ๋อ
ไปขึ้นมาไปขึ้นมา
ในทางเดิมอ่ะ
มึงขึ้นมามึงขึ้นมา เอาขึ้นได้เหรอเฮ้ยกูบินนี่ไงมันต้องโดดมาอย่างงี้ปะแล้วกูจะบินไปไหนวะ
อ๋อกูเจอแล้ว ข้างหลังนี่เลยปะ
ทางหาทางก่อนเฮ้ย ข้างล่างไอ้สัตว์มันหลอกเรามันอยู่ข้างล่าง
โดดน้ำปะ
มา สบาย อ๋อไอ้นี่มันเอาไว้รองรับแรงกระแทกไปฝั่งไหนต่อวะฝั่งนู้นเปล่า อ๋อนี่ไงกูเห็นบันไดแล้วกูเห็นบันไดแล้วนี่ไงวันนี้มีบันได กูว่าฝั่งนี้แน่เลยไม่ใช่มั้งไม่ใช่มั้งไอ้ไผ่ไม่ใช่ไผ่เฮ้ยใช่ปะวะ
ใช่ไหม
ว่าฝั่งนั้นใช่ปะนี่ไง เออ ไม่รู้เฮ้ย อันนี้ลิฟต์มันปิดมันพังอยู่เปล่ามันพังอยู่ใช้ลิฟต์ไม่ได้
ต้อง
นี่คืออะไร แต่นะกูขอดูข้างนอกก่อนนะ
อ๋อลิฟต์ใช้ไม่ได้ต้องขึ้นบันได
เฮ้ยสูงยังมาถึงยัง
ยัง
จริงจัง
หายแล้วว่ะ
มึนกูมึนกูมึน
ไม่ต้องละ
เดี๋ยว แล้วไปไหนต่อข้างบนมีทางเว้ย
อ้าว
อะไรอ่ะ
ไม่มีทางเข้าอ่ะ
มาข้างบนมีทาง นี่ไงไปโอเค โอเค
ยังไงต่อ
โอ้ยฝั่งนู้นมาเฮ้ย ไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นแล้วก็ขึ้นเครนไปดิ มา
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้สบาย
วันตรง อะไรนะ
แล้วก็กระโดดขึ้นน้ำได้ป่าวะ ลองไหม นี่ไง มาแล้ววะได้อยู่นะใช่ป่าวะกูมาถูกป่าวะเนี่ยไปกูมาถูกป่าวะ
เฮ้ย
กูต้องวนอีกรอบนึงวะเนี่ยเดี๋ยวกูลองดูก่อนนะฟึบ โอ้ยไผ่อย่าพึ่งโอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
หาย
โอเคโอเค อาจจะใช่นะเพราะว่ากูเห็นแบบมันเหมือนว่ามันต้องอ้อมอ่ะต้องอ้อมแล้วก็ปีนไอ้นี่ขึ้นไปอ่ะ
ประตูมิติอยู่ไหนดีป่ะประตูมิติอยู่ไหน
มันอยู่ข้างบนตึกนี้เว้ยเนี่ยมึงเห็นว่ามันมีทางขึ้นไปอย่างเงี้ยแสดงว่าเราต้องอ้อมตึกเว้ย เราไปตรงๆไม่ได้เอ้า
สัตว์เอ้ย
เกิดไม่ไกลเกิดไม่ไกลได้อยู่ อุ้ยไผ่กูมาแล้วไผ่กูมาแล้วไผ่กูมาแล้วไผ่กูไปแล้วโอเคเอายังไงต่ออ๋อข้างหลังมีอ้อมตึกมาก่อน ได้ปะโอเคเดี๋ยวกูเข้าประตูมิติเลยก็ได้นะถ้าถึงอะนะ เฮ้ยถึงแล้วถึงแล้วโอเคไป
โอ้
เรียบร้อยอันต่อไปเลยสีเขียวเข้มอ่ะ Once upon a times ทำไป อุ้ยกระบองเพชร
กล่องวะ
กล่องด้วยไปดูในบ้านก่อนไหมไม่ต้องหรอกล้ม
มันเป็นอย่างนี้เว้ยต้นถั่วของยักษ์
กระบองเพชรอ้าวไม่ใช่กระบองเพชรหรอวะ
ไอ้แจ็คกูฆ่ายักษ์อะกูว่าใช่
นึกว่ากระบองเพชรนะเนี่ย
กูว่าขึ้นไปน่าจะเจอปราสาท
อาจจะใช่ป่ะมาขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วตรงนู้นตรงนู้นแล้วมาแล้วตรงนี้ปึ๊บโอเคปึ๊บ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 มาแล้วใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วโอเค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  ไผ่กูมาแล้วไผ่ มันง่ายบอกแล้วมันง่าย easy แบบ easy อ่ะ ง่ายๆเลย
เกมที่ไลฟ์
กูขึ้นมาในเมฆแล้วขึ้นมาในเมฆแล้วไอ้เชี่ยมีต่อแน่นอนอยู่แล้วปราสาท มี checkpoint ไหมเนี่ยกู checkpoint ให้ก่อนไม่น่าจะมีอ่ะ มีต่อมีปราสาทด้วยแต่ขี้เกียจเข้าไปแล้วแม่งมีต่อข้างบนมีประตูเหรอวะไอ้ไผ่ประตูอยู่ฝั่งนู้น
ฮะ ไหน
นู่น
บนปราสาทปะ แล้วจะขึ้นไปทำไมล่ะ
ก็ว่างแล้ววะ ลองไปเดินเดินอ้อมไหมลองอาจจะมีก็ได้ มาอาจจะต้องเดินอ้อมเฮ้ยกูเจอแล้วมาหลังปราสาทเร็วแม่งหลอกเราอะเนี่ยกูเกือบขึ้นไปแล้วดีนะเห็นประตูก่อน
มีปลาให้กิน ในหลังปราสาทเหรอ
นี่ไงมาหลังปราสาทแม่งเอ๋ยนี่มันจุดหลักจุดดักควายนี่หว่า กูเสียงได้ยินเสียงอะไร มาแล้วโอเคไป
ไอ้เหี้ย
มีธนูมีธนูกูมีธนูกูมีธนูเอามาทำไมวะตายกูไปแล้วพายกูเข้าไปเลยนะไปเลย
เอาเลย ไอ้เหี้ยเราไปตกปลามัน
สีม่วงโอเคไม่มีอะไรไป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  ไปปุ่มไปเอาออกมองไม่เห็นกูมองไม่เห็นกูมองหน้าจอไม่เห็น เฮ้ย
เอาออกให้แล้วกูลงมาแล้วอ่ะ
อะไรวะ นี่คืออะไรอ่ะใช่ละ
นี่ใช่ตัวอักษรไหมเนี่ย
เขาต้องทำยังไง
แล้วกูจะขึ้นมายังไงวะ
นี่ไงมันขึ้นไต่นี่ไปได้เว้ย
เฮ้ยเนี่ย
ลองโดดไปดิเฮ้ย
อะไรอ่ะ
ไป มันต้องเรียนตัวอักษรแน่เลยกูว่าแต่นะ
นี่ parkour ต้องมาคิดอีกแล้วใช่ไหม
มีตัวอะไรบ้างเนี่ย5 8 9 6อะไรวะเนี่ยอ๋อ
พอกดปุ่มแล้วงามเมี่ยงคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้ดิมึงลองกูจะลองไปเหยียบดูนะ มันตัวนั้นมันน่าจะเป็นหน้าจอไผ่มึงดูตรงนั้นเนี่ยลองไปเหยียบดู
อ่า เออมันขึ้นเว้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ อ๋อ
ต้องหาสีชมพูเหรอ
ไม่ใช่มันต้องเรียงให้ถูกเว้ยเนี่ยกูเหยียบมาถูกเนี่ยถ้าเหยียบผิดมันจะเป็นอย่างนี้เว้ยเอาเฮียอย่าเปลี่ยนอย่าเปลี่ยน ไอ้ตาเอ๋ย
ไอเมื่อกี้ E แล้วก็ I
ไอเมื่อกี้ไอเอา
อ๋อ I อยู่ตรงนี้เมื่อกี้ E ตรงไหนวะ
กี้อยู่ตรงไหนหาก่อน
กูลืมว่ะ เออมึงดูตรงหน้าจอดิ I มัน
ไอ
ต้องเอากระดาษมาจดไว้
ว่านะมันต้องเรียง กูเหยียบมั่วแล้วกูเหยียบมั่วแล้วไผ่กูเหยียบมั่วแล้วไผ่กูเหยียบมั่วแล้วกูเหยียบทุกอันเลยไผ่กูถูกกูถูก อ้าว
อ๋อเหยียบน้ำไม่ได้เหรอ
เหยียบน้ำไม่ได้ ไผ่กูถูกแล้ว
เอ้า
ไผ่กูถูกแล้ว
ไอ้เหี้ยเฮ้ยพอตกแล้วนี่เลยเว้ย
ไอ้เหี้ยเสียดาย
พอตกแล้วนี่เลยเดี๋ยวกูลงไปช่วยเหยียบดีกว่า
ยังไง เมื่อกี้กูเหยียบอะไรเมื่อกี้กูเหยียบอะไรจำได้ไหม
ดีสามเลขสาม
กูเนี่ยมันอยู่แถวๆนี้เว้ย ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตัว C
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เฉยเอาใหม่นะตัว I ใช่ปะ I ถูกแล้ว
ไอ
ตัว D ใช่ไหมตัว D ปึ๊บ เฮ้ยกูถูกแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้
ไอ้สัตว์เอ้ยมึงเหยียบไปนะไผ่มึงเหยียบไปนะเหยียบ
ย
เดี๋ยวนะ I V E ว่ะ I V E แล้วก็อย่าเพิ่งหยุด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 
เฮ้ย
I V S I D ป่ะเมื่อกี้ D ป่ะ
ไอ้สัตว์เอ้ยนี่
เฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว Diversity ว่ะ
เลขอะไรเลขสาม กันเลยใกล้แล้วใกล้แล้ว
Diversity อย่าเพิ่งนะไผ่
มีตัวอะไร มี R ตัว
Diversity
R ตัว R
ตัว R ตรงไหนวะจะ R อยู่ตรงไหนวะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยเสี่ยวตก
อย่าล่วงอย่าล่วงไผ่อย่าล่วง R อยู่ข้างๆกูเห็น R แล้วไผ่กูเห็น R แล้ว ไผ่มึงไปเหยียบตรงฝั่งซ้ายไปเหยียบฝั่งซ้ายเดี๋ยวกูเหยียบ
เอ้ย
R เองนั่นไงมึงไปเหยียบฝั่งซ้ายตรง
เฮ้ยตัวฟอร์ดมันหายเรื่อยๆเว้ยถ้าไอ้เหี้ย
มึงไงนี่ก่อนกูเห็น R แล้ว เรียบร้อย Diversity
มันตัวอักษรมันหายเรื่อยๆเว้ย
โอเค ไปตรงนี้ Diver
นี่ตัว V
ตัว S ตัว S T ตัว T
T
นี่ไงอยู่ข้าง
นี่กูเจอตัว Y กูเจอตัว Y
อย่าล่วงนะ
เออ
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
ตัว T แล้วก็เลขสาม
กูเห็นแล้ว
สามเลขสามหาเลขสามตรงข้างนู้นข้างนู้นน่ะข้างขวานู้นเลยข้างหน้ามึงอ่ะ
เลข 3 กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว ฟู ฟูฟู
เอ
วู
ย ไงต่อ
งั้นก็ต่อปะมีประตูยัง
ไปที่เดิมอ่ะ
นี่ไงมีทางขึ้นแล้วมีทางขึ้นแล้วไพ่
แล้วถ้ากูตกตอนเนี้ย
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกมั้ง
ปัดขึ้นไปปัดขึ้นไปเลยกูจะตก
อ๋อ เออ เอาเฮียไปฝั่งไหนวะอ๋อขึ้นอีก เออไปแล้ว
สวย
เฮ้ย ก็มันดีเหมือนกันเว้ย
<laughs>
เรียบร้อยให้เสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วนายขนแกะล่ะ
หมดแล้วล่ะ
มาแล้วคนสร้างก็เป็นอย่างนี้แหละ
ลีลาใช่ไหม สองตัวนี้ทะเลาะกันอีกแล้วเนี่ยก็โดนไปเอาไงวะ
เฮ้ยเอาตลกตลกเออ
เอาเข้าไป
เออ
คือเราต้องกระโดดรับล่ะ
ไม่รู้
ไว้ใจไหม
เออ
ไอ้เหี้ย
ไทย
ไอ้เหี้ยอะไรของมึงเนี่ยใครให้กูก็ได้
เออมาแล้วโอ้อย่างกันอยู่นั่นแหละ <laughs> มาแล้ว เอา
มันน่าอยากกระโดดมึงเหรอกูโดดได้นี่วะเอ้ยเรียบร้อย
เอ้ย เรียบร้อยไผ่เอาใส่เลยเอาใส่เลยโอ้ไหนไหนไหนฝั่งไหน
ไปเลยไหม เอาว่ะ กูอยากโดนยิงว่ะ
ได้เหรอไม่เป็นไรมึง
โดนยิงกูดีกว่า
ไอ้เดี๋ยวโดนทุกรอบเลย นึกว่าจะโดนแค่รอบเดียวโอเคสำหรับ
โอเค
part นี้เราขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใน part หน้านะว่าจะเป็นยังไงกันต่อบ๊ายบายแล้วเจอกัน bye